สวัสดีค่ะ ครูชื่อมณีรัตน์สายทอง ชื่อเล่นครูโจ้ดสอนชีววิทยา ม.6 ที่โรงเรียนมารีวิทย์ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเป็นเนื้อหาในรายวิชาชีววิทยา 5 ไปพบกันเลยค่ะ
ชีวะคือชีวิต มาเรียนรู้ชีวิตกับชีวะครูโจ้ดกันเลยนะคะสำหรับ EP 4 เรื่องระบบโครงกระดูกค่ะ จากการศึกษาเรื่องการเคลื่อนที่ของสัตว์มีกระดูกสันหลัง พบว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังจะมีการเคลื่อนไหวที่เกิดจากการทำงานของระบบโครงกระดูกและระบบกล้ามเนื้อ แล้วระบบโครงกระดูกกับระบบกล้ามเนื้อจะทำงานสัมพันธ์กันยังไงล่ะทำไมถึงทำให้คนสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ โครงสร้างที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของคนนะคะ ได้แก่ โครงกระดูกหรือ skeleton ข้อต่อหรือจอยและเอ็นหรือ ligament กล้ามเนื้อหรือ muscle โครงสร้างที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของคนก็คือ โครงกระดูกนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังทุกชนิดจะมีระบบโครงกระดูกที่คล้ายกัน ซึ่งก็คือกระดูกแกนหรือ axial skeleton ซึ่งเป็นโครงกระดูกที่อยู่ในแนวกึ่งกลางของร่างกายค่ะ และกระดูกระยางหรือ appendicular skeleton ซึ่งเป็นโครงกระดูกที่อยู่นอกเหนือออกไปจากกระดูกแกนนั่นเองค่ะ เมื่อร่างกายของเรานะคะเจริญเติบโตเต็มที่จะประกอบไปด้วยกระดูกทั้งกระดูกแกนและกระดูกระยางรวมกันแล้วได้ทั้งหมด 206 ชิ้นนั่นเองค่ะ ต่อกันเลยนะคะ กระดูกแกน กระดูกแกนจะมีอยู่ทั้งหมด 80 ชิ้นด้วยกัน ได้แก่ กะโหลกศีรษะ ลักษณะของกะโหลกศีรษะนะคะ จะเป็นกระดูกที่เป็นแผ่นเชื่อมติดกันภายใน ซึ่งภายในจะมีลักษณะเป็นโพรงสำหรับบรรจุสมอง ดังนั้นหน้าที่ของกะโหลกศีรษะนะคะ ก็คือจะทำหน้าที่ก็คือป้องกันสมองค่ะ ไม่ให้ได้รับอันตรายนะคะ ต่อมา กระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังจะทำหน้าที่ก็คือช่วยค้ำจุนนะคะ ช่วยค้ำจุน โดยที่ลักษณะของกระดูกสันหลังนอกจากจะช่วยค้ำจุนแล้ว ยังช่วยในการรองรับน้ำหนักของร่างกายด้วย ถ้านักเรียนสังเกตรูปภาพของกระดูกสันหลัง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ากระดูกสันหลังจะประกอบไปด้วยกระดูกที่มีลักษณะเป็นข้อๆต่อกัน แต่ละข้อจะมีช่องให้ไขสันหลังสอดผ่านนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของจะงอยยื่นออกมาเป็นที่เกาะของกล้ามเนื้อและเอ็นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ กระดูกซี่โครง กระดูกซี่โครงจะมีอยู่ทั้งหมด 12 คู่ด้วยกันนั่นเอง ซึ่งกระดูกซี่โครงทุกๆซี่นะคะ จะไปต่อกับ ด้านข้างของกระดูกสันหลังบริเวณทรวงอก โดยปลายอีกด้านข้างหนึ่งนะคะ จะเชื่อมต่อกับกระดูกอกนั่นเอง ยกเว้นคู่ที่ 11 และก็คู่ที่ 12 นะคะ คู่ที่ 11 และ 12 คู่ที่ 11 และ 12 ยกเว้นทำไม เพราะว่าคู่ที่ 11 และคู่ที่ 12 จะเป็นซี่สั้นๆค่ะ ที่ไม่เชื่อมต่อกับกระดูกอก เราเรียกว่าซี่โครงลอยนั่นเองค่ะ ดังนั้นคู่ที่ 11 และคู่ที่ 12 นะคะ จะเป็นซี่โครงลอยหรือ floating rib ก็คือเป็นซี่โครงที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับกระดูกอกนะคะ และ กระดูกอกนั่นเองค่ะ ต่อมา กระดูกระยาง กระดูกระยางจะมีอยู่ทั้งหมด 126 ชิ้นนะคะ ได้แก่กระดูกแขน กระดูกขา กระดูกสะบักค่ะ กระดูกไหปลาร้า และกระดูกเชิงกรานค่ะ นักเรียนคะ ครูโจ้มีคำถามให้นักเรียนคิดนิดนึง ถามว่าการที่โครงกระดูกของคนไม่ต่อเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็มีจำนวนมากเนี่ย จะมีประโยชน์ต่อการเคลื่อนที่ยังไง นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าถ้าเรามีกระดูกเพียงแค่ชิ้นเดียว หรือมีกระดูกหลายชิ้น แต่ว่าต่อกันเป็นชิ้นเดียว แล้วลักษณะการเคลื่อนที่ของเราจะเป็นยังไง เราอาจจะเคลื่อนที่ได้แค่ทิศทางเดียวเท่านั้น เช่น อาจจะเกิดการงออวัยวะ หรือการเหยียดอวัยวะเท่านั้น เพราะฉะนั้นคำตอบของการที่โครงกระดูกไม่ต่อเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็มีจำนวนมากจะมีประโยชน์ในเรื่องของทำให้การเคลื่อนไหวเกิดได้หลายทิศทางนั่นเองค่ะ โครงสร้างภายในกระดูก ภายในกระดูกจะมีโพรงกระดูกหรือ marrow cavity ซึ่งภายในจะมีไขกระดูกหรือ bone marrow ไขกระดูกจะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดนะคะ ซึ่งในผู้ใหญ่ ที่บริเวณ ส่วนหัวและส่วนท้ายของกระดูกจะมีลักษณะเป็นไขกระดูกแดงตรงที่ครูโจ้วงกลมให้นะคะ จะมีลักษณะเป็นไขกระดูกแดง ไขกระดูกแดงนี้ก็จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์เม็ดเลือด ในผู้ใหญ่ แต่ตรงกลางนะคะ จะมีลักษณะเป็นไขกระดูกเหลืองที่ทำหน้าที่ในการสะสมไขมันค่ะ นอกจากนี้แล้วภายในกระดูกยังประกอบไปด้วยเซลล์กระดูก เนื้อเยื่อประสาท และหลอดเลือด ซึ่งหลอดเลือดนี้จะนำเลือดมาเลี้ยงเซลล์กระดูกนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ส่วนประกอบของกระดูก ส่วนประกอบของกระดูกได้แก่กระดูกแข็งค่ะ หรือ compact bone กระดูกจะทำหน้าที่คือเป็นโครงร่างค้ำจุนของร่างกายนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยสารโปรตีนที่มีความยืดหยุ่น แล้วก็มีสารประกอบที่มีชื่อว่าแคลเซียมฟอสเฟต ซึ่งแคลเซียมฟอสเฟตนั้นจะเป็นตัวที่ให้ความแข็งแรงต่อกระดูกนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วที่บริเวณด้านนอกของกระดูกนะคะ ยังมีเยื่อหุ้มกระดูกบริเวณนี้นะคะ ที่ครูโชติวงกลมให้เรียกว่า periosteum นั่นเองค่ะ ต่อนะคะ กระดูกอ่อนหรือ cartilage กระดูกอ่อนก็จะเป็นเนื้อเยื่อค้ำจุนชนิดหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งจะทำหน้าที่ก็คือรองรับส่วนที่อ่อนนุ่มของร่างกาย เพราะว่าที่ผิวของกระดูกอ่อนจะมีลักษณะผิวที่ค่อนข้างเรียบ ทำให้สามารถเกิดการเคลื่อนไหวได้สะดวกยิ่งขึ้น แล้วก็ป้องกันการเสียดสีด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เส้นเอ็นยึดกระดูก เส้นเอ็นยึดกระดูกจะมีอยู่2ประเภท ก็คือเอ็นยึดข้อหรือที่เราเรียกว่า ligament ligament หรือเอ็นยึดข้อนี้นะคะ จะทำหน้าที่ก็คือเป็นเอ็นที่ยึดระหว่างกระดูกกับกระดูกค่ะ ที่บริเวณข้อต่อให้ติดกันนั่นเอง และเอ็นอีกประเภทหนึ่งก็คือเอ็นยึดกระดูกค่ะ หรือ tendon นั่นเอง เป็นเอ็นที่ยึดระหว่างกล้ามเนื้อกับกระดูกค่ะ ยกตัวอย่างเอ็นยึดกระดูกนะคะ เช่นบริเวณเอ็นที่ยึดบริเวณกล้ามเนื้อน่องนะคะ กล้ามเนื้อน่อง และกระดูกส้นเท้า เราจะเรียกเทนดอนที่ยึดระหว่างกล้ามเนื้อน่องและกระดูกส้นเท้านะคะ ว่าเรียกว่าเอ็นร้อยหวายค่ะต่อมา ข้อต่อ เราจะเห็นได้ว่าโครงกระดูกประกอบไปด้วยกระดูกหลายชิ้นต่อกัน ตำแหน่งที่กระดูก2ชิ้นต่อกัน เราจะเรียกว่าข้อต่อนั่นเองค่ะ แล้วข้อต่อมีความสำคัญต่อการเคลื่อนไหวของร่างกายของเรายังไงล่ะ มาดูกันเลยนะคะ ข้อต่อก็คือเป็นบริเวณที่กระดูก2ชิ้นมาเชื่อมต่อกันนั่นเอง โดยที่บริเวณข้อต่อนะคะ ก็จะมีเยื่อมาหุ้มข้อต่อเพื่อป้องกันการเสียดสีระหว่างกระดูกนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีกระดูกอ่อนนะคะลูกที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนหมอนรอง แล้วก็มี น้ำไขข้อหรือ synovial fluid นะคะ ที่ทำหน้าที่เป็นสารหล่อลื่นนั่นเอง ดังนั้นทั้งกระดูกอ่อนและน้ำไขข้อนะคะ จะทำงานร่วมกันก็คือ จะช่วยในการลดการเสียดสีระหว่างกระดูก ไม่ให้เกิดการเสียดสีกันในขณะเคลื่อนไหว ทำให้การเคลื่อนไหว เกิดได้สะดวกแล้วก็ไม่เกิดการเจ็บปวดนั่นเองนะคะ ต่อมา ถ้ากระดูกอ่อนที่บริเวณกระดูกสันหลัง เราจะเรียกว่าหมอนรองกระดูก หรือ intervertebral disc หมอนรองกระดูกอยู่ตรงไหน นักเรียนดูรูปภาพบริเวณนี้นะคะ ตรงที่ลูกศรที่ครูโจ้ชี้ ก็คือลักษณะของกระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังจะมีกระดูกอ่อนเชื่อมต่อกันนะคะ เราเรียกว่าหมอนรองกระดูก ถ้านักเรียนดูที่รูปภาพนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ากระดูกสันหลังจะมีลักษณะเป็นข้อๆต่อกัน ระหว่างกระดูกสันหลังแต่ละข้อจะมีแผ่นกระดูกอ่อนบริเวณที่ครูโจ้วงกลมให้นะคะ เราเรียกว่าหมอนรองกระดูกนั่นเองค่ะ ซึ่งหมอนรองกระดูกนี้จะทำหน้าที่ก็คือทำหน้าที่รองและเชื่อมกระดูกสันหลังแต่ละข้อนะคะ เพื่อป้องกันการเสียดสีนั่นเอง ดังนั้นถ้าสมมุติว่าหมอนรองกระดูกนี้เสื่อม จะทำให้เกิดอาการปวดหลังหรือเกิดการเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถที่จะบิดตัวหรือเอียงตัวได้นั่นเองค่ะ นักเรียนคะครูโจ้มีกิจกรรมให้นักเรียนลองทำ นักเรียนลองยกมือขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้มือหนึ่งจับที่โคลนนิ้วชี้ให้แน่น จับให้แน่นๆเลยนะคะลูก แล้วลองกระดกปลายนิ้วมือไปมา นักเรียนลองทำดูนะลูก เป็นยังไงบ้างคะ สามารถที่จะกระดกปลายนิ้วมือไปมาได้หรือเปล่า ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่ากระดกปลายนิ้วได้แค่ทิศทางเดียวเท่านั้น ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะคะ เพราะข้อต่อบริเวณต่างๆ จะมีขอบเขตในการเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่มันแตกต่างกันค่ะ ข้อต่อบางส่วนจะเคลื่อนไหวได้เพียงแค่ทิศทางเดียว หรืออาจจะเคลื่อนไหวได้รอบทิศทางเลย หรือข้อต่อบางส่วนอาจจะเคลื่อนไหวไม่ได้เลยนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อต่อก็จะช่วยให้อวัยวะต่างๆนะคะ ที่ใช้ในการเคลื่อนไหวสามารถเคลื่อนไหวได้สะดวก ซึ่งการเคลื่อนไหวของข้อต่อจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกัน มาดูกันเลยนะคะ ชนิดแรกได้แก่ ข้อต่อที่เคลื่อนไหวไม่ได้เลยนั่นเองค่ะ ข้อต่อที่เคลื่อนไหวไม่ได้เลยก็คือข้อต่อที่บริเวณกะโหลกศีรษะ ต่อมาข้อต่อชนิดที่ 2 คือ ข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้เล็กน้อย ข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้เล็กน้อยนี้จะประกอบไปด้วยกระดูกอ่อนที่อยู่ระหว่างปลายกระดูกทั้งสองข้างที่มาต่อกัน ซึ่งได้แก่ข้อต่อที่กระดูกสันหลังนะคะ และข้อต่อกระดูกเชิงกราน ต่อมาชนิดที่ 3 คือข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้มากค่ะ ข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้มากจะมีช่องว่างอยู่ภายใน ซึ่งภายในช่องว่างนั้นจะมีน้ำไขข้อด้วย มีน้ำไขข้อนะคะ ซึ่งหน้าที่ของน้ำไขข้อก็คือจะช่วยในการลดการเสียดสี เพื่อทำให้สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้มาก จะมีอยู่หลายแบบตามการเคลื่อนไหวได้แก่ ข้อต่อแบบบานพับค่ะ ข้อต่อแบบบานพับจะมีลักษณะคือจะจำกัดทิศทางของการเคลื่อนที่ได้เพียงแค่ทิศทางเดียวเท่านั้น ซึ่งเหมือนกับการเปิดหรือปิดประตูนั่นเอง หรือในลักษณะของการเหยียดหรืองอได้เท่านั้น ยกตัวอย่างข้อต่อแบบบานพับ เช่น ข้อต่อบริเวณข้อศอก หัวเข่า นิ้วมือ และนิ้วเท้าค่ะ ต่อมาเลยนะคะ ข้อต่อแบบลูกกลมในเบ้ากระดูก ข้อต่อแบบลูกกลมในเบ้ากระดูกนี้จะทำให้ร่างกายของเรานั้นสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ คือสามารถที่จะขยับได้หลายทิศทางหรือหมุนได้อิสระคือ 360 องศาไปเลยค่ะ ซึ่งได้แก่ข้อต่อที่หัวไหล่นะคะ และข้อต่อที่บริเวณกระดูกโคนขากับกระดูกเชิงกรานค่ะ และข้อต่อแบบวงรี ข้อต่อแบบวงรีจะเป็นข้อต่อที่มีการเคลื่อนไหวได้2ทาง ก็คือเคลื่อนไหวทางหน้าหรือทางหลังนะคะ เช่นข้อต่อที่บริเวณคอนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อต่อแบบอานม้า ข้อต่อแบบอานม้านะคะ จะเป็นข้อต่อที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวได้บางส่วนเท่านั้น ซึ่งได้แก่ข้อต่อที่อยู่บริเวณระหว่างกระดูกฝ่ามือกับกระดูกนิ้วหัวแม่มือนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อต่อแบบแบนราบ ข้อต่อแบบแบนราบหรือข้อต่อแบบสไลด์นั่นเองค่ะ จะมีลักษณะเป็นแผ่นแบนเรียงกัน เช่น ข้อต่อกระดูกข้อมือ ข้อต่อกระดูกข้อเท้า และข้อต่อกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ และข้อต่อแบบเดือย ข้อต่อแบบเดือยจะเคลื่อนไหวโดยการหมุนรอบแกน ทำให้สามารถก้มและก็เงยได้ หรือบิดไปซ้ายหรือบิดไปขวาได้นะคะ เช่นข้อต่อที่ต้นคอกับฐานกะโหลกศีรษะค่ะ เรามาดูหน้าที่ของระบบโครงกระดูกกันดูนะคะ ระบบโครงกระดูกจะทำหน้าที่ก็คือเป็นโครงร่างค้ำจุน นอกจากเป็นโครงร่างค้ำจุนแล้ว ยังเป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อลายนั่นเองค่ะ และทำหน้าที่ก็คือป้องกันอวัยวะภายในไม่ให้ได้เป็นอันตรายนะคะ เช่นกระดูกสันหลังก็จะป้องกันไขสันหลังไม่ให้ได้รับอันตรายนั่นเอง และเป็นแหล่งเก็บแคลเซียมนะคะ เพราะกระดูกจะประกอบไปด้วยแคลเซียม และนอกจากนี้แล้วไขกระดูกยังเป็นแหล่งที่ทำหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือดชนิดต่างๆนั่นเองค่ะ รวมทั้งโครงกระดูกนะคะจะช่วยในการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะโครงกระดูกยาวนะคะที่ทำให้เราสามารถที่จะเคลื่อนไหวเป็นมุมได้กว้างขึ้นนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเรียนชีววิทยานะคะ เรื่องระบบโครงกระดูกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และก็ครูโจ้ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะสำหรับชีวะคือชีวิต มาเรียนรู้ชีวิตกับชีวะครูโจ้แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ